สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ แซ่บนัวครัวพี่เพ็ญมาแล้ว พบพ้อกันมื้อนี้พี่เพ็ญอยากกินไส้กรอกอิสาน โอ้ย มื้อนี้ Today นะ I am อยากจะกินอีสาน sausage นะคะ อันนี้คืออบมาแล้วนะคะ อันนี้คืออบมาแล้วนะคะ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ ไฟที่บ้านนะ อบโดนโพดพี่น้องจ้ะ <laughs> อบโดนแฮงหลาย นี่ อบโดนแฮงหลายมันเลยแตก โอ้ย มันออกจะเปรี้ยวเลยนี่ มันเปรี้ยวเลยเด้นี่ เปรี้ยวคักเลยนี่ นี่ โอ้ย เบิ่งเสือนะ ฮัดพุงไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิกินเบิด <laughs> ถ้าบ่ฮัดไว้มันกินหลาย <laughs> นี่ นี่ ไปนี่ก่อน มีผักจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ผักกะหล่ำ พุ้นน่ะ ผักกะหล่ำแบบเมืองไทยเลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ กรอบกรอบ น่ะ หักโปะ บักพริกหน่วยก็มีเนาะ พริกหน่วยเฮาก็มีจ้ะ โอ้ เนี่ย มาลุยกันเลยค่ะ มา กินด้วยกันจ้ะทุกคน กินด้วยกันจ้า ไก่บักพริกกัน นี่ โอ้ กระดาษเพื่อ ฮ้อนๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มา มา กินนำกันจ้ะ แซ่บมาก แซ่บเหมือนแม่ค้าเลยอ่ะ แม่ค้าก็แซ่บ ไส้กรอกก็แซ่บ ต้องกินกับขิง วันนี้ไม่มีขิงสดนะคะทุกคน วันนี้มีขิงดองนะคะ นี่ ขิงดองจ้ะทุกคน นี่ แซ่บนัวครัวพี่เพ็ญนะจ๊ะ ผู้ใดอยากสั่งก็สั่งได้เด้อ กระเทียมนะ กระเทียมดิบกินเลยแก้หวัด อ่ะ บ่เป็นหยังดอก บ่ต้องใส่มันดอก โอ้ แซ่บหลายพี่น้องจ้ะ สั่งได้นะคะ แต่ตอนนี้บ่มีดอก มีโลเดียวนี่แหละ <laughs> แม่ค้ากินให้เบิ่ง <laughs> มีโลเดียว ตอนนี้ 4 ทุ่มแล้วนะ เอ้า คือสิเดิกแท้ อ๋อ อยู่สกลนครบ่จ้ะ ทางติ๊กต็อกคือบ่เห็นไผเนาะบัดนี้ สองคนบ่ เอ้ย ทันได้เห็นไผอยู่ติ๊กต็อก เฮ็ดยูทูบมาได้ปีหนึ่งแล้วพี่น้องจ๋า แต่บ่ผ่านดอก บ่ทันผ่านกฎอีหยัง บ่ทันได้หยังจักอย่าง <laughs> ไปเก็บเห็ดก็ไปเก็บ ไปเก็บเห็ด เฮ็ดเบิดแล้ว กินโชว์ก็เฮ็ดให้เบิ่ง กินหยังก็เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดให้เบิดเบิ่ง แต่ว่าไลฟ์สด พี่เพ็ญบ่ค่อยไลฟ์จ้ะพี่น้องจ๋า พี่เพ็ญบ่มีค่อยมีเวลา เพราะว่าเฮ็ดขายของเนาะ เฮ็ดของขายนำ เฮ็ดงานประจำนำค่ะ เฮ็ดทำความสะอาดอยู่โรงพยาบาลอยู่ รายได้เสริมก็คือเฮ็ดไส้กรอกอีสานขาย เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้หยุดจ้ะ เสาร์หน้าร้อนนี่แฮ่งบ่ได้หยุดเลย บ่มีเวลาไลฟ์สดเลยจ้ะ บ่มีเวลาฮอดสิเฮ็ดตัดคลิปเลยจ้ะ แต่ว่า พยายามสิไลฟ์สดเอา ช่วงหน้าร้อนขายปิ้งย่างจ้ะ ช่วงนี้ก็ยุ่งจ้ะ เพื่อสิเฮ็ดของขายไปตลาดไปอิหยังเตรียมของมาไว้ หน้าร้อนนี่ก็เริ่มลุยกันอีกจ้ะ ขายพวกแม่ค้า แม่ค้าขายของตลาดนัดเนาะ ไส้กรอก ไลฟ์สดจั่งใดครับ ไลฟ์สดจั่งใด กินลูกชิ้นบ่ บ่แม่นจ้ะ กินไส้กรอกอีสานจ้ะ ไส้กรอกอีสานค่ะ เป็นไส้กรอกอีสานแบบลูกน้อยๆ แหม บ่แม่นลูกใหญ่ กินเผ็ดบ่ค่อยได้จ้ะพี่น้องจ้ะ กินเผ็ด เปรี้ยวกำลังดี พอดีพอดี เมืองไทยซื้อกัน กัดคอลอแคแลพี่น้องจ้ะ บางคนก็สิว่ามันคือลูกชิ้นเนาะ ไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นสั่งได้ เบิ่ง ไส้กรอกอิสานค่ะ